สวัสดีเช้าเช้าตรู่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คลิปนี้ก็มาเติมเต็มของกลุ่ม F นะครับ ฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เมื่อวานนี้ก็เมื่อคืนนี้สามทุ่มครึ่งแล้วก็ทีมชาติไทยเราสามารถเอาชนะ กากีกิสถานไปได้ สองประตูต่อศูนย์นะครับ เก็บสามแต้มแรกตามความ วัตถุประสงค์ที่ตั้งกันไว้ คู่ดึกของเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนครึ่ง ซาอุดิอาระเบียพบกับโอมานนะครับ ก็เป็นไปตามคาดครับ ซาอุดิอาระเบียเก็บสามแต้มได้สำเร็จชนะโอมานไปสองประตูต่อหนึ่ง ก็ทำให้ตารางคะแนน สรุปจะเป็นดังนี้นะครับ กลุ่ม F นะครับ มองดูที่กลุ่ม F นะก่อนนะครับ ทีมชาติไทยของเรา นำอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ ได้สามแต้มครับ ชนะเมื่อวานนั่นแหละ เท่ากันกับซาอุดิอาระเบีย ผลต่างที่ประตูได้เสียเราบวกบวกสอง ซาอุบวกหนึ่ง โอมานกับกีกิสถานก็ไม่มีคะแนน ดังนั้นทีมชาติไทยเราจะไปลุ้นกับ โอมานวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เวลา สามทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะครับ หากเราชนะเราก็เข้ารอบเลยครับ หากเสมอเราก็ต้องไปลุ้นเหนื่อยอีกน้อยหนึ่ง ซาอุดีเขาก็จะพบกับกีกิสถานดูตามฟอร์มแล้วซาอุดีก็ไม่น่าพลาด ดังนั้น เราเอาแรงใจแรงเชียร์แรงศรัทธาที่เรามี ส่งกำลังใจให้กับนักเตะของเราให้วิ่งไม่หยุดนั่นแหละคือสไตล์อิชิ ซึ่งแอดเดาว่าต้องวิ่ง ต้องวิ่งช่วยกันเท่านั้น ฟุตบอลมีเท่านี้นะฮะ ถ้าทุกคน วิ่งช่วยกัน ตามระบบที่วางไว้ อย่าต่างคนต่างเล่น รับรอง ทุกอย่างมันเป็นไปได้เลยนะครับ ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วอ่าลงเร็วอ่า เมื่อวานนี้ต้องชมเชยนะครับ พรรษาเหมวิบูลย์แล้วก็ แอเดียรอดอลลอร์ฮะ ทำตามสเต็ปที่อิชิวางไว้เป๊ะเลย แล้วก็ ที่อดชมเชยไม่ได้ก็คือ ธีราทรบุญมาทัน แล้วก็ ลูกครึ่งนอร์เวย์ แอดจำชื่อไม่ได้มันเช้าอยู่ สุดยอดเลย สุดยอดเลย สุดยอดคือทั้งทีมเลยครับ อืม เราทำสำเร็จครับ แล้วก็ในแมตช์แรกเราทำสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เก็บสามแต้มไว้ได้สำเร็จ เราเหลืออีก อีกนิดนึงนะครับ มาร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ เตรียมตัวไปทำงานครับ สวัสดีครับ